ค่ะ ของ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเด้อ บังเอิญว่ามื้อนี้ว่าง ว่างจัดและว่างมากนะคะ อย่าพากันว่างหลายเด้อสิเป็นบ้าเป็นป่วงคือข่อย <laughs> สักคิ้วเองเพื่อนๆค่ะ แบบว่าว่างมาก ยาซ่าก็หมดอายุสิซ่าบ่นี่ ยาซ่าหมดอายุสิซ่าบ่นี่ข่อยจะมาเป็นไปทั่วแล้วข่อยว่างหลายเอ้า จะรุ่งหรือจะร่วง จะรุ่งหรือจะร่วงเดี๋ยวมาเบิ่งกัน คลิปก็บ่ค่อยสิมีลงแล้วเนี่ยล็อกดาวน์จักสิเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ แล้วมื้อนี้สิมีรีวิวให้เบิ่งรีวิวรีวิวมื้อนี้ ต่อไปเราจะรีวิวของกินของใช้ในอิหร่านอิหยังดีอิหยังบ่ดีประมาณนั้นเนาะ ว่างต้องหาคลิปลงแล้วเดี๋ยวลูกพี่สิไล่ออกจากการเป็นพนักงาน YouTube บ่ได้ดอกเทื่อสิได้มานี่ยากเหลือเกิน ตากะเลเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา จักกล้องอยู่ไส ฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือจักบาดก่อนบ่ใส่ถุงมือนะคะ มันบ่ถนัด สักให้เจ้าของมันเถาะสักคิ้วให้เจ้าของ มาค่ะมาค่ะมันสิเป็นจั่งใดโอ้ยยาซ่าก็หมดอายุพี่น้องเอ้ยบ่อยากพาก ในช่วงโควิดแบบนี้อิหยังก็หายาก มีหยังก็ใช้ไปก่อน กูว่ามันบ่ซ่าดอกยาซ่านี่ บ่ได้รู้สึกว่าซ่าเลยจักนิด มันแม่นบ่ล่ะมันแม่นบ่ล่ะ
จัดไปเขาซักธรรมดาอันซักโตเขาบ่ได้ใส่ยาซ่าดอกซักธรรมดา
มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ย รู้สึกเสียวอย่างบอกไม่ถูก เดี๋ยวก็รู้เจ็บบ่เจ็บ จักสิสักได้บ่ดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดพาเฮ็ดอยากรู้ จักจ่มแม่จนแล้วพู้นล่ะ เอาคักๆ ถนัดข้างเดียว อีกข้างหนึ่งไผสิสักให้ว่าบัดนี้ <laughs> เจ็บดีเหลือเกิน น้ำตาแตกไปอีก แสบๆอยู่แต่บ่รู้ว่ามันจะติดบ่
กันบ่ตี เปลืองตัวเปล่า
ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่า ใส่ไปใส่แม่มดอกยาซ่าน ใส่ไปก็ หรือว่าจะใส่จักหน่อย ใส่จักหน่อยก็ได้วะ อู้แสบแสบแสบ เพีย แปะมันลงไป อ้าวเลิศ ติดอยู่เส้นหนึ่ง เป็นจั่งใดก็วะ เดี๋ยวบ่เห็น ว่าอยู่คือมั่วๆบ่ได้อันนี้ปิดตา ตดเจ้าของด้วยเนาะ โอ้เจ็บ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  สักคิ้วแบบดอทพี่น้องกรีดบ่ได้มันบ่ถนัด สักแม่มแบบดอทนี่ล่ะ คิดว่าน่าสิถนัดที่สุดแล้วดอทนี่ ผ่านมานั่งเขียน
จะแดกข้าวจะแดกเหล้า
แดกเหล้าก็ได้จะแม่นว่าออกกล้องกูคักเนาะกูตัดบ่ได้คลิปเนี่ย แดกเหล้าอ่ะแต่ไม่อยากแดกเยอะเอาแบบฟินๆพอ ไม่อยากหนัก บ่อยากสิบอกเลยว่าทั้งซ้ายทั้งขวาเสียบหมดแล้ว <laughs> เค็มเด้อนี่เค็มอีหลีเด้อนี่พี่น้อง เค็มเล่นๆเด้อนี่เค็มอีหลีเด้อนี่ โอ้ย โอ้ยเจ็บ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  อ่ะเลิศ <laughs> ใส่บ่เพื่อนๆ
อันมีผู้ใดอันตายอีหยังตะเกียบอยู่กลุ่มอยู่กลุ่มอีหยังอันอีหยังหากูก็บ่เห็น ตาแก้มอันในอัน
สักแล้วแล้วพี่น้อง เป็นได เกือบตาย เอาซ้ำนี้ไปก่อน <laughs> บ่ไหว เอาซ้ำนี้ไปก่อน มื้อหลังจั่งต่อใหม่ ได้ซ้ำนี้ละค่ะ สักแล้วได้ซ้ำนี้ละ